ครับ สวัสดีครับคุณเจ นี่ก็ผมจะมาลอง คือ ลอง ลงคลิปให้ดูนะว่าเออว่าการเทรดของผมมันที่ มันเป็นยังไงบ้างอะไรนี่เนาะ เพราะว่าส่วนมากผมไม่ค่อยได้ ให้ส่วนมากเวลาผมมาทำการบ้านเนี่ยคือผมก็จะทำก็คือมันผมเซฟรูปมันไม่ค่อยติด แต่มันไปเซฟในแท็บเล็ตนี่เยอะเกินมากกว่า ก็เลยไม่ได้ส่งไฟล์รูปให้ไปตรวจดูเนาะเลยว่าเออ ลองทำคลิปแบบให้ดูแบบว่าเออผมพอเข้าใจการเทรดมากน้อยขนาดไหนอะไรไปถึงไหนแล้วอะไรนี่นะครับ ก็อย่างนั้นเนี่ยปกติผมก็จะเทรดแต่พวกคู่ อี ยู เนี่ยครับพวก ยู เอส ดี เนี่ยเป็นหลัก อี ยู บ้าง จี บี พี ยู เอส ดี บ้างอะไรเงี้ยครับ ยู เอส ดี แคด อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ ยู เอส ดี เจ พี วาย เนี่ยครับ อันนี้ก็มาลองดูในคู่ อี วาย ยู เอส ดี เนี่ย จริงตอนนี้ตลาดมันก็เปิดแล้วเนาะ ตลาดมันก็เปิดแล้ว มันก็น่าจะวิ่งบ้างอะไรบ้างนะก็ แล้วผมเข้ามาดูผมก็จะมาดูที่กราฟ กราฟ week ก่อน กราฟ week ตอนนี้ ตอนนี้ราคาจากตรงนี้มันยังเป็น มันเป็นขาขึ้นอยู่ เป็นเทรนขึ้น เทรนหลักเป็นขึ้นอยู่นะครับ พอมาดู day ดู day เนาะ day ก็เป็นขึ้นอยู่ เป็นขึ้นแล้วก็ ขึ้นแล้วก็ขึ้นคือขึ้นตามดาวเลยเนาะ มี บี โอ เอส ก็ มันกลับตัวตรงนี้นะเนี่ย มันเป็น CHoCH ตรงนี้ละ ก็ บี โอ เอส บี โอ เอส ขึ้นมา บี โอ เอส ขึ้นมา break market structure ขึ้นมา เบรกขึ้นมาตลอดเลยเนาะ ทำ higher high higher low ทำ higher high higher low แล้วก็เบรกขึ้นมาตลอดเลย มาจนถึงตรงนี้ มาจนถึงตรงนี้ก็ มันก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ นี่มันยืนยันชัดเจนเลยว่ามันเป็นขาขึ้นเนาะ ก็มาดูเห็นหลักมันเป็นขาขึ้นแล้วแน่นอนก็มาดูในสี่ชั่วโมง ในสี่ชั่วโมงนี่มัน มันก็เป็นขึ้นนะ แต่มันกราฟมันเริ่มทำท่าทำทรงแปลกๆอะ มันแปลกๆ คือดูใน หนึ่ง เอช ส่วนมากผมจะอยู่แถว หนึ่ง เอช เนี่ย ส่วนมากผมชอบมาดู หนึ่ง เอช เป็นหลักมากกว่า หนึ่ง เอช นี่ก็เป็นขาลงแทน ลงก็ บี โอ เอส บี โอ เอส มาเรื่อยๆ ขึ้นมา ก็มาถึงตรงนี้ ขอไปดูในย่อยหน่อย สิบห้า ในสิบห้าเป็น เป็น sideway อยู่ ในห้านี่ก็เป็น แบบนี้แบบนี้ผมไม่จะไม่เล่นนะ จะไม่เข้า ในหนึ่งนาทีนี่เป็นลงลงลงมาเรื่อยๆ แต่ ผมจะดูส่วนมากผมจะดูในหนึ่ง เอช มากกว่า หนึ่ง เอช นี่มันยังทรงมันเป็น ทรงมันยังเป็นแบบยังเป็น sideway อยู่แบบนี้ก็คือ มันก็ไม่น่าเล่นน่ะ ก็ยังไม่เข้า ยังไม่เข้า ยังไม่อะไรเลย รอมันทำทรงดีๆก่อน ใน สี่ เอช ใน สี่ เอช นี่มันลงมา ลงมา นี่มันไม่ใช่เป็น supply ด้วย มันแท่งยานี่มันไม่ supply เพราะมันที่มันไม่เป็น มันไม่เป็น supply เพราะมัน มันไม่มี sideway ตรงนี้ มันต้องมี sideway ตรงนี้ก่อนเนาะ ต้องมี sideway ช่วงนี้ ช่วงนี้มา มันจะได้อยู่ มันก็จะ เราก็จะดูเป็น supply zone ได้ อันนี้คือมันไม่มีนะ แต่ผมเห็นบางคนเขาก็ตีตรงนี้เป็น supply นะ ผมก็ ก็ไม่รู้มั้ง ผมก็ อาจจะเขาเข้าใจกันหรือว่าเรียนมาคนละแบบกัน แต่ถ้าผมดูตาม ตามที่ศึกษามาตามที่คุณเจให้มาแล้วก็ไปหาเพิ่มเติม หาเพิ่มเติมก็คือ ถ้าหลักๆของ demand supply เนี่ย คือถ้าอย่างเงี้ยมันพอได้อยู่เนาะ ถ้าอย่างเงี้ยมันพอได้อยู่ เพราะมันมีแบบ sideway อะไรเสร็จเนี่ย มี sideway ตรงนี้ปุ๊บมาเนี่ย มันต้องตกลงราคากันก่อน มาตีราคาก่อน ปุ๊บ พอได้แล้วโอเค เจ้าซื้อแล้วคือมันเด้งขึ้นแล้วมัน มันก็เป็น demand ขึ้นไปนะ แท่งยาวขึ้นมาเป็น demand ขึ้นไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ก็ตรงนี้เป็น demand zone พอมันจะเป็นแท่งซื้อขึ้นไปนะครับ เนี่ย แล้วก็มันขึ้นมาถึงตรงนี้ เป็นแนวต้านตรงนี้ เป็นเบรกตรงนี้ละ ราคาไม่ขึ้นไม่ลงละ แล้วก็ลงมา retest ปุ๊บ มานี่ละ ก็คือตรงนี้มันเป็น demand zone demand zone ตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้ละ ใช้ไม่ได้ละ เพราะตรงนี้มันทะลุมาละ ออเดอร์มันเกลี้ยงละ ตรงนี้ก็ลืมไปได้เลย ไม่ต้องสนใจมัน แต่ข้างบนนี่ผมก็คือมันก็ไม่ใช่ demand เนาะ เพราะมันน่าเป็นแบบเป็นโซนซื้อขายกันของเป็นคือเจ้าขึ้นไปเอาของขึ้นไปขายละ แต่ถ้าขายมัน มันก็น่าจะมีเป็น sideway ก่อนเนาะ เป็นสวิงมาสวิงตีราคากันดูก่อน แต่นี่มันปุ๊บมาถึงนี่มันนี่มันไม่ขึ้นแล้วมันก็ขายไปเลย ตรงนี้ก็เลยมองว่ามันมันก็จะเป็นเหมือนเป็นแนวต้านไปแค่นั้นเอง แล้วแต่ราคามันก็ลงมาลงมาเรื่อยๆลงง่ายเลย เพราะว่าทางนี้มันขึ้นง่าย นี้มันก็ลงง่าย ตรงนี้มันเป็น เรื่องเป็นอะไร มันเป็น clean นะ clean traffic มันไม่มี ต้านไม่มีเบรกอะไรเลย มันจะขึ้นก็ขึ้นไปเลย นี่เบรกแล้วเบรกเลย มันก็ลงมาเลย แล้ว volume มันก็เยอะด้วย แท่งยาวมากเลยนะ โมเมนตัมมันก็พอมี พอมีอยู่ แต่ก็ไม่ได้แบบ นี่มากนะ ก็มันก็พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บมันก็มาติดแนวรับตรงนี้อีก ติดแนวรับตรงนี้อีก ติดแนวรับตรงนี้ ถ้ามองถ้าเป็นตามทฤษฎีดาวก็คือเนี่ยมันมัน ตรงเนี้ย ถ้าในดาวนี่ก็คือ คือตรงนี้มันทำย่อแต่มันทำ lower low เสร็จเออทำ higher low เสร็จแล้วเนี่ยพอมันขึ้นแล้วมันขึ้นมาเป็น บี โอ เอส มัน break market structure ขึ้นไปละ ปุ๊บ แล้วมันไปทำ high ใหม่ละ ทำ high ใหม่ ทำ high ใหม่ แล้วติดติดแนวต้าน มันก็ลงมาสะสมแรงนะ แต่มันลงมาเยอะไปปุ๊บ ตรงนี้มันเป็น final swing เนาะ แล้วก็ราคานี่มันมันเลยตรงนี้มันละ มันเลยจุดนี้มันละ มันก็กลายเป็น CHoCH เนาะ เป็น change of character ไป แล้วก็มาลงมาก็ติดแนวรับตรงนี้ มันก็เด้งกลับขึ้นมาเป็นขึ้น ตรงนี้มันก็จะเป็นย่อ มันก็ทำเป็น higher low ใหม่ก็ไม่ได้นะ เพราะมันต่ำกว่าก็มันก็ต้องมันจะกลับเทรนหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ดูว่า คือมันอาจจะกลับเทรนลงมาเนาะคือ ตรงนี้มันอาจจะทำ lower high เนาะ ตรงนี้อาจจะเป็น lower high ตรงนี้เป็น แล้วมันก็คือกราฟมันก็จะมีสองทางคือมันมันทำ low แล้วมันกลับเทรนไปเลยปุ๊บพุ่งลง หรือว่ากลับชนตรงนี้ขึ้นมาชนตรงนี้เป็น sideway แล้วก็ ครับเหมือนมันทำย่อครับ ถ้ามัน CHoCH ตรงนี้มัน CHoCH ไปละเนาะ ตรงนี้มัน CHoCH ไปละ มัน CHoCH ไปละ ตรงนี้มัน ยังไม่ CHoCH แต่ถ้า มันก็ยังไม่ CHoCH เพราะมันลงไปนี่ มัน ถ้ามันกลับขึ้นมาตรงเนี้ย ถ้ามันเลยนี้ขึ้นมา มันก็จะ CHoCH กลับขึ้นไปมันก็จะ change อีกละมันก็จะเปลี่ยนเทรนอีกเป็นเทรนขาขึ้น ตรงนี้ก็มันก็มองได้ว่ามันจะเป็นย่อเนาะ เป็นย่อเพื่อ ย่อเพื่อจะขึ้น หรือเปล่า มันก็เป็นได้สองทางเนาะ มันห้าสิบห้าสิบ ถ้าสมมติเราเข้าเราคิดว่ามันขึ้นเป็นย่อเพื่อจะ buy แล้วปุ๊บ ย่อเพื่อ buy ก็ปุ๊บ stop loss ก็อยู่ตรงนี้ ก็ risk reward ให้เป็นสองเท่าเนาะ สอง risk reward มันก็ต้องอยู่ตรงนี้เราต้องวางตรงนี้ ต้องวางตรงนี้ วางตรงนี้มันได้เท่าไหร่ มันได้ไม่ถึงสองนะ มันต่ำกว่าสองอีกอย่างเงี้ย ก็คือตรงเนี้ยก็ไม่น่าเล่นอยู่ดี ก็ไม่น่าเล่น ไม่น่าเข้า สรุปก็คือเทรดของ อี ยู อี อาร์ ยู เอส ดี วันที่ ยี่สิบหก ตอนเที่ยงนี่คือ ยังไม่ต้องทำอะไรครับ รอมันจัดทรง รอให้มันทิศทางมันชัดขึ้นไปก่อน เนาะ รอทิศทางมันเข้าไปก่อน นี่ ตรงนี้ก็ไม่ต้องตีฟิโบก็ได้ มันก็เห็นอยู่มันยังไม่มีอะไร มันไม่รอเด้งไม่อะไร ลองตีดู ฟิโบ ฟิโบก็ นี่ นั่นก็ต้องรอ รอมันมาถึง ยี่สิบสามจุดแปด เนี่ย ถ้ามันมาถึงเสร็จละ ถ้ามันมาถึง ยี่สิบสามจุดแปด นี่เนาะ มัน มันเด้งขึ้นมาถึง ยี่สิบสามจุดแปด แล้วมันเด้งกลับลงมาเงี้ย แล้วถ้ามันเลย ถ้ามันเลยตัวนี้ไปคือมันก็เป็น CHoCH ลงมาแล้วคือมันก็จะเป็นขาลงเนาะ เราค่อยมา ตอนนั้นมันคงทำย่อทำอะไรเราค่อยมาหาออเดอร์เข้าตรงนี้เอาอีกทีหนึ่งแล้วกัน โอเคครับผม